ชีวิตของคุณอ้วนรังสิตรักสิบปีรักแท้มีลูกอีกสองคนค่ะที่แอบซ่อนเอาไว้หลังจากที่ทุ่มทุนสร้างบ้านหลังใหญ่ให้กับภรรยาสาวสวยอย่างป๊าคยอนซอมหรือน้องมะม่วงลูกชายสุดที่รักอย่างโรฮาเสร็จสมบูรณ์ล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่านักแสดงหนุ่มอย่างคุณอ้วนรังสิตเองค่ะก็ได้ฤกษ์งามยามดีควงคุณภรรยาทำบุญขึ้นบ้านใหม่เมื่อไม่กี่วันมานี้ทางด้านของหนุ่มอ้วนได้เผยภาพขณะที่เจ้าตัวและครอบครัวเผยภาพนั่งทำบุญกรวดน้ำผ่านอินสตาแกรมค่ะและทำบุญอุทิศให้กับลูกสองคนที่แท้งไปขอให้บ้านหลังนี้อยู่ดีมีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองล่ะค่ะ